สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผม Champ Peerapol ครับ ความดังความมันของบาสเกตบอล เอ็น บี เอ นั้นดังถึงขนาดนักร้องที่ดังที่สุดในโลกคนหนึ่งอย่างเรฮาน่าต้องไปนั่งติดขอบสนาม แต่วันนี้คุณจะดูชัดยิ่งกว่าเรฮาน่าเพราะวันนี้เราจะจัดไปนะฮะบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ได้เดินทางมาสู่รอบชิงชนะเลิศรอบชิงก็จะเป็นการเจอกันของทีมที่ดีที่สุดของฝั่งตะวันออกหรือว่า East แชมป์เก่าครับ ไมอามี่ฮีทนะฮะ โดยจะเจอกับทีมที่ดีที่สุดจากฝั่งตะวันตกก็คือทางด้านของซานแอนโตนิโอสเปอร์ส นี่คือรอบชิงของปีนี้ ใครได้ สี่ เกมก่อน สี่ ใน เจ็ด ก่อน ก็จะเป็นแชมป์ เอ็น บี เอ นะครับ ช็อตเด็ดของไมอามี่ฮีทเบอร์หนึ่งจากตะวันออก และเบอร์หนึ่งจากตะวันตกซานแอนโตนิโอสเปอร์คืออะไร เราจัดไป ไมอามี่ฮีทครับ ในรอบรองต้องเจอกับอินเดียนาเพเซอร์สแล้วก็สู้กันมันหยดทั้งในแล้วก็นอกสนามนะครับ โดยเฉพาะคู่นี้ครับ นี่คือซูเปอร์สตาร์นะครับของไมอามี่เลบรอนเจมส์เบอร์หกเนี่ยนะครับ ในเกมจะต้องเจอกับแลนซ์สตีเฟนสันเนี่ยนะฮะเบอร์หนึ่งของเพเซอร์สคือสตีเฟนสันเนี่ยถูกสั่งมาให้ประกบเลบรอนเจมส์แล้วก็ตุกติกมากฮะมีจังหวะเมื่อไหร่เนี่ยตุกติกตลอด เป่าหูฮะเลบรอนทำหน้าบอกเฮ้ยทำบ้าอะไรวะเนี่ย มีศอกด้วยเลบรอนเจมส์ก็เลยแหมขอหน่อยขอแตะหน้าผากเบาๆ สตีเฟนสันก็เลยเดินมาตีปากคืนซะ และดูฮะไมอามี่เขาประชุมกันอยู่สตีเฟนสันขอเดินเข้าไปแอบฟังด้วย <laughs> แต่เลบรอนบอกว่าผมเป็นซูเปอร์สตาร์ผมไม่แคร์นี่แหละครับเลบรอนเบอร์หกของไมอามี่จัดไปเต็มที่ฮะไมอามี่ชนะไปครับสี่ต่อสองเกมเป็นการเข้าชิงเป็นปีที่สี่ติดต่อกันส่วนซานแอนโตนิโอสเปอร์สนะครับในชุดดำนำโดยทิมดันแคนส่งใกล้จิโนบลีส่งไกลซานแอนโตนิโอสเปอร์สครับเข้าสู่รอบชิงโดยชนะโอคลาโฮมาสี่ต่อสองเกม เดี๋ยวใกล้จะรู้แล้วนะครับว่าในฤดูกาลนี้ทีมไหนจะเป็นแชมป์และที่สำคัญครับบาส เอ็น บี เอ แข่งกันมาหลายเดือนจริงๆ ก่อนที่จะจบฤดูกาลนะครับลูกดังซึ่งเป็นการทำคะแนนที่สนุกเด็ดที่สุดนั้นช็อตเด็ดการดังไหนได้ใจพวกเรามากที่สุดเราจัดไปในสามที่สุด อันดับสาม เจ เจ ฮิกสันแห่งเดนเวอร์ดังสังหาร โหดปะ Number two แอล เอ จัดไปฮาเวียร์เฮนรี่บินจับยัด เด็ดสุดอินเดียนาภูมิใจเสนอนี่ครับพอลจอร์จโดดหมุนตัวโอ้ yes มันใช่มันโดนมันโหด และพรุ่งนี้คุณผู้ชมครับผมมีนัดกับซุปตาและจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนที่เราจะดวลกันบนเรือพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที